สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันกับช่อง Enie Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาขอแนะนำการพันแกนลอนดัดดิจิตอลเพิร์มทรงวีคว่ำแบบฉบับ Enie กันค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ เช็คให้พร้อมนะคะ อุปกรณ์พร้อมหวีพร้อมนะคะ เราก็จะเริ่มการแบ่ง 4 ส่วนเหมือนเดิมค่ะวีคว่ำลักษณะเหมือนทรงที่เราม้วนแบบทรงบ๊อบนะคะ แต่ว่าให้เอียงองศาขึ้น 45 องศาค่ะ แน่นอนนะคะ แนวเราจะกรีดตั้งแต่ด้านสูงสุดในช่อนะคะ ลงมาเป็นเฉียงเป็นหักมุมลงมา วงแขนเราจะตั้งวงเหมือนเดิมนะคะ เวลาเข้าแกนให้เอียงตามช่อผมที่เราดึงไว้ให้เส้นผมตึง แล้วก็โยกสายได้เลยนะคะ แต่ลักษณะแกนเห็นไหมคะ จะต้องตึงแล้ว ในช่วงช่อจะต้องเท่ากันนะคะแอเรียจะต้องเหลือเท่าๆกัน ถ้าบางทีพันไปแล้วส่วนใดส่วนหนึ่งเหลือน้อยนั่นหมายถึงว่าตอนเข้าฉากเนี่ยไม่ตรงนั่นเองนะคะ พอมาด้านนี้เห็นไหมคะ จุดแนวตรงนี้เราก็ใช้หางหวีกรีดขึ้นมาชนเห็นไหมคะ ให้มันผ่านนิ้วชี้ของเราเห็นไหมเป็นลักษณะนี้มันก็จะเป็นวีคว่ำค่ะเห็นไหมฮะเป็นวีคว่ำนะคะแบบนี้เห็นไหมพอมาเป็นด้านข้างขวาของคุณลูกค้าเมื่อกี้เนี่ยด้านซ้ายเราจะยกขวา ด้านซ้ายของพี่ช่างจะต้องยกขึ้นตามแนวผม เนื่องจากว่าเห็นไหมคะ เราแบ่งช่อผมแล้วฉากผมเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าฉากผมเปลี่ยนไป เราท่วงท่าของพี่ช่างจะต้องเปลี่ยนไปด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่ perfect 100% เนาะโอเคนะคะเห็นไหมคะ ดึงผมเก็บตอนเก็บปลายเนี่ยไม่ต้องตึงก็ได้นะแต่ว่าหย่อนแต่เราจะคีบไว้แต่พอเข้าได้รอบสองรอบแล้วต้องดึงผมให้ตึงเห็นไหมคะลักษณะผมตึงนั่นหมายถึงว่าเราจะไม่สูงเกินไปแล้วเราก็ไม่ต่ำเกินไปแนวฉากจะต้องตึงนะคะแบบนี้ เห็นไหมคะเราก็จะเห็นว่าโครงสร้างก็จะเป็น V คว่ำแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ เวลาขึ้นวีคว่ำนะคะ เนื้อลอนผมเนี่ยจะสะบัดออก โดยเฉพาะข้างหน้าจะสวยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วผมยาวๆนะคะ แล้วก็ลอนค่อนข้างที่จะเป็นลอนที่โก้หรูนะคะแนะนำเพื่อนช่างสามารถต่อยอดกันได้เลยค่ะ ในกรณีนี้ดัดถึงโคนนะที่ยกแนวตั้งฉาก แต่ถ้าเกิดว่าเราดัดแค่ครึ่งหนึ่งของความยาวเส้นผม หรือดัดแค่ปลายไม่จำเป็นจะต้องยกสูงขนาดนี้นะคะ เอาแนวที่ปลายผมได้เลย ส่วนด้านหน้านะคะ ถ้าเราอยากจะให้เนื้อผมค่อนข้างที่จะไม่กดทับลงมารีบไปเรายกได้เลยนะคะ ยกสูงขึ้นไปได้เลย แล้วก็ถ้าลูกค้าแสกมาด้านนี้เนื้อผมมากกว่านะคะ อีกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถโน้มนะคะ ไปฝั่งด้านหลังเล็กน้อยนะคะ แล้วก็หมุนแล้วก็เก็บทุกครั้งนะคะ ถ้ามีฟุ้งฟิ้งแบบนี้แนะนำอาหารผมที3ของเรากวาดไปเลยค่ะ ลูกผมเขาจะเรียบนะคะ แล้วโดยเฉพาะโซนด้านหน้าเนี่ยจะได้ดูงานค่อนข้างออกมาสวย เป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ลักษณะเขาก็จะโค้งมาเป็นแบบนี้นะคะ หนังยางเนี่ยถามว่าเกี่ยวกี่เส้นคะ จะกี่เส้นก็ได้เอาให้เนื้อผมอยู่นะคะ แต่ถ้าผมอ่อนแอเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องไปล้างหนังยางเขาเยอะมากนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เรียกว่าวีคว่ำ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะแนะนำขนมปังที่เราออกแบบมาพิเศษเลยสำหรับเพื่อนช่างเนาะจะได้ง่ายเห็นไหมคะเราม้วนชิดโคนแล้วแน่นอนนะคะ แผ่นมันเยอะมันกว้างใช่ไหม นะคะ เราก็จะใช้เทคนิคในการพับพับมันยังไงเรามาดูนะคะ แน่นอนนะคะ เราก็ใส่ลงไปตรงนี้ ตรงนี้เราก็เบิ้ลเลยค่ะ เบิ้ลเพื่อรองไว้ไม่ให้ตัวความร้อนของแกนเนี่ยไปโดนนะคะ แล้วก็ใช้หนังยางเกี่ยวเลยค่ะ มันง่ายมากๆเลย เกี่ยวแค่เส้นเดียวก็อยู่นะคะ เพื่อนช่าง ช่อสุดท้ายนะคะ เราก็พับอย่างนี้นะคะ เราจะให้เหลือเนื้อผ้าเนี่ยเยอะกว่าส่วนอื่นเห็นไหมคะ มันเด้งขึ้นเลย เด้งขึ้นมันก็อัพ มันจะช่วยให้ยกตัวแกนเนี่ยให้มีวอลลุ่มมากขึ้นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ